กอด ยารักษาใจที่ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาท เคยไหม แค่ได้กอดใครบางคน แล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเบาลง การกอดไม่ใช่แค่ท่าทางหวานซึ้ง แต่คือพลังงานบวกที่ส่งตรงถึงสมองและหัวใจ สมองปล่อยสารแห่งความรัก ทุกครั้งที่กอดกัน ร่างกายจะหลั่งออกซิโทซินทำให้รู้สึกไว้วางใจ อบอุ่น และลดความเครียดลงทันที ความสุขในเสี้ยววินาที การกอดยังช่วยกระตุ้นโดปามีน และเซโรโทนินทำให้อารมณ์ดีขึ้น ลดความเศร้า และทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น ดีต่อหัวใจจริงๆ งานวิจัยบอกว่า การกอดเพียง 20 วินาที สามารถลดความดันโลหิต และทำให้หัวใจเต้นช้าลง ส่งผลดีต่อสุขภาพระยะยาว วิธีเริ่มง่ายๆ กอดคนที่รักในครอบครัวหรือคู่ชีวิต กอดเพื่อนสนิทในวันที่เขาเหนื่อย กอดสัตว์เลี้ยงที่อยู่ข้างๆ คุณ หรือแม้แต่กอดตัวเอง เพื่อบอกว่า ฉันก็มีคุณค่า การกอดคือการลงทุนที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าที่สุด ทั้งใจที่เบาและร่างกายที่แข็งแรงขึ้น แล้วคุณล่ะ วันนี้กอดใครหรือยัง?